สวัสดีครับผม สวัสดีครับธงชัย ชาแนล ครับ พอดีว่ามื้อนี้ อ่า ว่างๆนะครับเนาะก็เลยสิมาสรุปนะครับ สรุป รายวิชานะครับ พรบความรับผิดทางละเมิดนะครับ ปี สามเก้านะครับ สองห้าสามเก้า นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ผมก็อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่า หลายๆคนนะครับ เรียนจบมาแล้วก็พากันอ่า สายอาชีพกับการเฮ็ดงานก็มีหลาย อาชีพนะครับเนาะ แต่ว่า หลายๆคนนะครับ อยากรับราชการนะครับ อยากรับราชการ แต่ว่าบางท่านก็สอบติด บางท่านก็สอบบ่ติด นะครับ ก็ท่านใดที่สอบบ่ทันติดก็อย่าท้อนะครับ พยายาม นะครับ บ่มีหยังเกินความพยายามดอกครับ ก็ให้คิดว่าแต่ผู้อื่นเขายังสอบได้ไหมครับ ผมก็เลยคิดว่าการเป็นข้าราชการนะครับ มันไม่ยากนะครับ สำหรับผม อันนี้ความคิดผมเนาะ มันบ่ยากนะครับ แต่ผู้อื่นยังเป็นได้ เราทำไมเราถึงเป็นบ่ได้นะครับ บางคนที่เขาสอบติด เขาอาจจะมีทริคนะครับ มีทริคหรือว่ามีแนวทางในการอ่านหนังสือ มีการจดการจำก็แล้วแต่บุคคลนะครับ สำหรับผม เอ่อ ที่ได้มาเฮ็ดงานนะครับ ก็ ถูๆไถๆนะครับ ถูๆไถๆมา แต่ว่าก็อาศัย อ่า ครูพักลักจำนะครับ อาศัยสอบดู นะครับ อ่า ผมก็เลยยอมรับว่าการสอบเป็นข้าราชการนั้นก็บ่ได้ยาก นะครับ ก็บ่ได้ยากปานใด นะครับ แต่ส่วนมาก อันนี้ผมสิเอา เอ่อ การอ่านหนังสือของผมเด้นะครับ มาแนะนำ นะครับ เพื่อเพื่อนๆคนใดนะครับ เพื่อนๆหรือน้องๆคนใด ที่อยากจะเอา วิธีการแบบผมนะครับ จำไปใช้ก็ได้ นะครับ หรือ เอ่อ มันอาจจะเป็นวิธีการที่บ่เหมือนคนอื่นนะครับ บ่เหมือนคนอื่น แต่ว่าผมคิดว่าของผมมัน มันใช้ได้สำหรับผมไหมครับ สำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับ สำหรับคนขี้คร้าน นะครับ สำหรับคน ว่าง่ายๆว่าขี้คร้านอ่านหนังสือนะครับ อ่ะ มา มาเข้าเรื่องกันเลยครับ ผมสิเอิ้นว่ามันเป็นแก่นนะครับ คันมันเป็นแก่น มันเป็นแก่นหรือว่าที่ผมเคยสอบมานี่ มันออกแต่ส่ำนี้ไหมครับ ออกแต่ส่ำนี้ ทั้งๆที่มัน มันมีหลาย หลายมาตราหลายข้อ แต่ ผมซอมเบิ่ง อันนี้คือซอมเบิ่งมันออกแค่นี้ นะครับ ออกแค่นี้ คันออกนอกเหนือจากนี้ก็โตไผโตมัน <laughs> ครับผม แต่ว่าผมคิดว่ามันบ่ออกเกินนี้นะครับ อ่ะ ลองมาติดตามเบิ่งครับ อย่างเช่น กรณีของพรบ อ่า ความรับผิด นะครับ ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ปีสามเก้านะครับ มันสิออกหยังแน่นะครับ อ่า ข้อแรก นะครับ ผมเคยผ่าน มันก็สิถามว่า มีผลบังคับเมื่อใด นะครับ ก็คือวันถัดจากนะครับวันถัดจากบังคับวันถัดจากประกาศในราชกิจจานะครับ ต่อมานะครับต่อมาคำว่าเจ้าหน้าที่ มันคือหยัง นะครับความรับผิดทางละเมิดนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ของรัฐนะครับคำว่าของรัฐนะคือข้าราชการพนักงานลูกจ้าง ผู้ปฏิบัติงานนะครับผู้ปฏิบัติงานให้รัฐ จำยังไงนะครับจำยังไงรัฐวิสาหกิจพร้อม ส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นแม่นหมดจำยังไงครับแม่นหมด ต่อมาครับ ต้องคนคนที่จะต้องบ่ต้องรับผิดทางละเมิดนี่นะครับ เจ้าหน้าที่นี่ นะครับที่บ่ต้องรับผิดในทางละเมิดนะครับคือได้กระทำตามหน้าที่เด้ครับ คันมีหน้าที่ ง่ายๆคันมีหน้าที่ไปเฮ็ดละเมิด ไม่ต้องรับผิดนะครับไม่ต้องรับผิด แล้วก็ผู้เสียหายนะครับผู้เสียหายจำง่ายๆว่า คัน เฮ็ดในหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่เฮ็ดละเมิดในหน้าที่ นะครับฟ้องหน่วยงานรัฐนะครับเขาสิบ่ให้ฟ้อง เจ้าหน้าที่ อันนี้คือผมเคยเห็นออกข้อสอบ คันเจ้าหน้าที่บ่ได้สังกัดหน่วยงานใดนะครับบ่เคยฟ้องกระทรวงการคลัง นี่ครับเคยออกข้อสอบ ครับ คันสมมุติว่า คันบ่คันบ่เฮ็ดตามปฏิในตามในหน้าที่นะครับคันบ่ อ่าเฮ็ดตามหน้าที่แล้วก็ไปเฮ็ดละเมิดก็คือฟ้อง เจ้าตัวนะครับเจ้าตัวหน้าที่ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ กรณีที่เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่รับผิดชอบร่วมนะครับ หรือ รัฐต้องรับผิดชอบ นะครับ เราก็สามารถฟ้องศาลนะครับ ขอสิทธิทางศาลพิจารณาคดีนะครับเรียกจากเจ้าหน้าที่ได้หรือหน่วยงานรัฐได้ครับ สามารถ เรียกเขามาเป็นคู่กรณีได้นะครับ คันสมมุติว่าเจ้าหน้าที่รับผิดชอบรัฐรับผิดชอบ นะครับสามารถเรียกกันนะครับทั้งคู่เขามาเป็น คู่ความได้นะครับ คัน หน่วยงานรัฐ ใส่ค่าสินไหมให้แก่ผู้เสียหายนะครับไปเรียบร้อย นะครับ หน่วยงานรัฐก็สามารถเรียกนะครับสามารถเรียกจากเจ้าหน้าที่ได้เด้ นะครับ คันนะครับคันจำอย่างหนึ่งว่าคันจงใจหรือประมาทเลินเล่อ นะครับ คันบ่จงใจกับประมาทเลินเล่อก็เรียกจากหน่วยงานเอ้ยก็เรียกจากเจ้าหน้าที่บ่ได้ ก็ส่ำนั้นครับจำแค่นี้ นะครับจำแค่นี้ก็คือว่าคันรัฐ จ่ายค่าเสียหาย สิไปเรียกจากเจ้าหน้าที่บ่ได้ถ้าเจ้าหน้าที่ บ่ได้จงใจหรือประมาทเลินเล่อ อย่างร้ายแรงนะครับคันประมาทเลินเล่อกับจงใจก็ สามารถเรียกได้ นะครับ กับอีกอันนึงนะครับ คันเขาถามนะครับคันเขาถามว่ากรณีเกิดเอ่อละเมิดนี่ หลายคนนะครับเกิดหลายคนนะครับจากเจ้าหน้าที่หลายคนเขาห้ามจำแค่นี้ครับห้ามใส่เรื่องลูกหนี้ร่วม บ่ต้องไปสนว่าลูกหนี้ร่วมอีหยังครับ คันอันใดมีว่า มิให้นำหลักของลูกหนี้ร่วมมาใส่กาโลดครับ กาเลย นะครับบ่ต้องไปสนหรอกความหมายอะไร อันนี้คือสูตรของผม ผมจำแล้วผมกาโลด นะครับ เป้าหมายเฮาคือสอบได้ครับ นะครับสอบได้สอบผ่าน เป็นก่อนจั่งไปหาคำความหมายนะครับอันนี้อันนี้ทฤษฎีผมเด้ บ่ต้องไปอ่านหลายปวดหัวครับก็คือจำเอาที่จำเอานี่ นะครับ สิทธิ์ในการเรียกนะครับเรียกเรียกให้อีกฝ่ายเนี่ย นะครับ ภายในหนึ่งปีนะครับอายุความหนึ่งปี นะครับนับจากที่ได้ชดใช้ค่าเสียหายนะครับ สุดท้ายที่ผมเคยเห็นออกข้อสอบ ผู้รักษาการครับ ผู้รักษาการคือนายกส่ำนั้นครับ จำเอาส่ำนี้ครับ แค่แปดนาที พรบความผิดทางละเมิด ปีสามเก้านะครับปีสามเก้า คันบ่ออกผมให้เตะ นะครับคันบ่ออกส่ำนี้ผมให้เตะ คันเกินนี้ก็โตใครโตมัน นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมสิหาแก่นพรบอื่นมาฝากนะครับ คันผมเว้าผิดหรือ มั่ว <laughs> ก็อย่าว่ากันครับ ถือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ นะครับในการสอบ ในการอ่านหนังสือ อันนี้คือแนวทางของผมเคยเฮ็ดมาครับ ผมสิบ่ค่อยอ่านหลาย นะครับผมสิเอาแต่แค่แก่นมันนี่ล่ะจั่งใดก็บ่ออกนอกจากนี้ เป็นไปบ่ได้ครับ จั่งใดเขาก็เอาแก่นมาออก นะครับคำว่ากฎหมายเอาแก่นมาออกดิ้นบ่ได้ครับ ดิ้นได้แค่เขาเอิ้นว่า ตัวละครนะครับแต่หลัก นะครับหลักใจความ ไม่สามารถดิ้นได้ครับ คันรู้หลักแล้ว สิมาทางใดครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีน นะครับเห็นละกาครับความหมายค่อยไปว่าทีหลัง นะครับเห็นละกาเห็นละกาความหมายคือต้องผ่านต้องสอบได้ มาก่อน นะครับ จั่งใดขอบคุณครับสวัสดีครับ